อ่าสวัสดีครับพี่เพื่อนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M ครับก็วันนี้มาอยู่ที่ โรงเรือนในหัวใจครับมีภารกิจนู่นครับมองไกลยาวๆนู่นนะครับเตรียมบันไดไว้แล้วนะครับภารกิจของเราก็คือ อ่าตัดยกยอดนะครับ ไหลเหลืองนะพี่ๆเพื่อนน่าจะเห็นนะรูปหน้าปกแล้วนะครับไหลเหลืองใบใหญ่อลังการนะครับน่าจะเป็นร่างที่สี่ร่างที่ห้าอะไรก็ว่ากันไปไม่รู้ว่ามันมีกี่ร่างนะครับแต่ว่าที่แน่ๆก็คือว่าเขามีประมาณห้าหูแล้วนะครับ คือตอนนี้นะครับที่ว่าจะเอาลงเนี่ยเพราะว่า ดูไกลๆไปนู่นนะครับอ่านะฮะเขา อ่ายอดเขานะครับไปม้วนงอกับฝ้าหรือว่าม้วนม้วนงอกับหลังคานะครับที่เป็นสแลนไปแล้วนะแต่จะให้ดูแบบ ชัดๆนะครับจริงๆแล้วมันมีอยู่ตรงนี้หนึ่งต้นนี่นะครับ แต่ต้นนี้เนี่ยนะครับเขากลับใจนะเดี๋ยวเหลืองนะครับเดี๋ยวเขียวนะแต่สิ่งสำคัญที่สุดนั่นคือ ความสวยงามของเขานะครับใบของเขายังประมาณแบบนี้อยู่พี่เพื่อนๆหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหูนะครับสวยๆเลยนะครับแต่ใบนี้มาปุ๊บโอ้ยเขียวมาเชียวนะครับแต่ก็สวยงามดีนะครับความเขียวก็สวยงามแล้วก็ มาดูนะครับยอดใหม่ล่าสุดที่ขึ้นนะตรงนี้ดูท่าทางวี่แววแล้ว น่าจะไม่ด่างแต่ตัวนี้เราไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราดันไปอย่างนี้ อ่าแล้วก็เอาเชือกผูกไว้นะครับดันไปอย่างนี้เชือกผูกไว้นะครับแต่ใบเขาจะสวยมากเห็นไหมครับอันนี้โอ้โหใครเลี้ยงได้แบบนี้แล้วเอารูปมาโชว์กันหน่อยนะครับ โชว์กันได้ที่เพจเนาะ อ่า บี เอ็ม Plant นะครับเข้ามาส่งลงส่งรูปอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่จริงๆแล้ว เสาหลักนี้นะครับมีไหลขาวอยู่ด้วยนะพี่เพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม นะครับเสาต้นนี้จะสวยงามมากนะครับตอนนี้จะทำ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผนังนะครับผนังไหลขาวไหลเหลืองนะครับให้ แม่บ้านเขานะครับไว้ถ่ายรูปไว้นั่งกินนะครับแบบนี้แต่เราต้อง ใช้เวลาในการเลี้ยงซึ่งตอนนี้นะผมก็เตรียมไหลไว้เยอะแล้วนะครับ เราพร้อมที่จะ ปฏิบัติการนะครับเงี้ยถ้าเรามาฝั่งนี้เห็นไหมครับพี่เพื่อนๆนี่ ตรงนี้จะเห็นแบบความด่างเงี้ยนะครับสวยงามมากเนี่ยเวลาเรามายืนถ่ายรูปก็ จะได้ประมาณแบบนี้เออนะครับยืนถ่ายรูปก็จะประมาณแบบนี้ นะครับยืนถ่ายก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งสำหรับการที่เราจะ นำ ไม้ด่างของเราที่แบบราคามันอาจจะไม่ค่อยมีใครซื้อขายกันเนาะเพราะว่าตอนนี้ซิงโคเนียมเนี่ยค่อนข้างจะไม่มีใครซื้อเพราะว่าเอาไปวางตรงไหนเขาก็เป็นแต่อาจจะไม่สวยนะครับอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะแต่ถามว่าถ้าเราเลี้ยงดีๆมันก็จะประมาณแบบนี้ครับพี่เพื่อนๆนะดูแลเขาดีๆขึ้นเสานะครับ อันนี้อยู่อยู่ที่เสานี่ประมาณสัก สี่ห้า ต้นนะครับเขาก็โอบล้อมนะครับโอบล้อมเสาแบบนี้เลย เห็นไหมเนี่ย นะครับนี่ โอบล้อมเสาแบบนี้นะครับก็เต็มเสานะครับมองได้รอบทิศเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็มีนะครับ Mister M จะเอาเนี่ยนะครับ เอามาให้เขาเลื้อยขึ้นไปนะครับแล้วก็ตอนนี้ยอดมันโผล่มาแบบนี้ เดี๋ยวเราก็ตัดยอดเงี้ยเดี๋ยวไปทำ อ่าวอลกรีนนี่วอลกรีนให้กับแม่บ้านเขานะครับเพื่อที่ให้เวลาเขามาถ่ายลงถ่ายรูปอัพไอจงไอจีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก่อนที่เราจะไป ตัดยอดเขานะครับแล้วมาดูว่าเขาสวยงามขนาดไหนต้นนั้นบอกเลยว่าสวยมากพี่เพื่อนๆสวยสวยเหมือนในปกนะครับ ตรงปกไม่จกตานะครับบอกว่าอย่างนั้นนะฮะสวยมากๆนะแล้วก็ หลังจากที่เราทำ ไหลเหลืองเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะตัด ภูฉลุอินโดด่างลงมานะครับภูฉลุ อินโดด่างก็เหมือนกันตอนนี้ ใบใหญ่ใบสวยแต่เขาก็ทะลุหลังคาไปแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะตัดลงมาอีกนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวให้ แม่บ้านนะครับช่วยถ่ายหน่อยนะครับผมจะ ทำการเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าอันเนี้ย ผูกเขาก่อนนะครับต้องผูกเขาก่อนถ้าไม่ผูกเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหักนะครับเพราะว่าตอนนี้ลำต้นเขาใหญ่มากลองมาดูลำต้นเขานะครับ คือตอนนี้เนี่ยเห็นไหมพี่เพื่อนๆลำต้นเขาใหญ่มากนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ แอบแนบชิดนะครับแบบนี้แล้วให้เขาเลื้อยขึ้นไปใหม่นะครับ ให้เขาเลื้อยขึ้นไปข้างบนใหม่แบบนี้เดี๋ยวเราจะผูกกันแบบนี้นะครับแล้วก็มันก็จะเป็นวิถีของ ไหลนะครับไหลเหลืองที่เขาจะต้องตะกายขึ้นไป สู่ยอดเสานะโอเคเดี๋ยวขอไปเตรียมอุปกรณ์ก่อน เอามาครับอุปกรณ์ของเราก็มีแต่อันนี้อย่างเดียวนะ โอ้โหทำเป็นพูดว่าเดี๋ยวไปหาอุปกรณ์อุปกรณ์ก่อนนะครับมีแบบนี้อย่างเดียวนะมีแบบนี้อย่างเดียวเห็นไหมนะครับนั่นก็คือเชือกฟางนะครับเราก็วิธีการทำนะครับ เราก็จะผูกเชือกฟางนะครับติดกับต้นเขานะครับ ผูกก่อนเลยนะครับติดก่อนเลย อ่าอันนี้แบบผูกพอพอแบบเขาเรียกว่าอะไรนะพอให้มันเชือกมันไม่หลุดนะครับเชือกมันไม่หลุดเนาะ แบบนี้นะครับ อ่าประมาณแบบนี้เห็นไหมนี่นะครับแล้วก็ฝั่งหนึ่งนะครับเหลือยาวทิ้งไว้เพราะว่าเราจะดึงเขาติดเสานะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ปฏิบัติการนะครับ ทำให้เขารักเสานะครับก็ ดึงเข้าเสาไปเลย แบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยตรงบริเวณที่พันเนี่ยตอนนี้นะครับ มันมีหลายต้นมากๆเราก็พยายามที่อย่า เขาเรียกว่านะอย่าอย่าให้มันไป รัดกับต้นอื่นยอดอื่นที่เขากำลังขึ้นนะครับตอนนี้เสาต้นนี้นะครับ อ่ายอดใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับพี่เพื่อนๆทำให้ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นการสร้าง สร้างบรรยากาศของเสาได้สวยงามมากๆนะจะบอกให้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็ ปลายด้านนี้ก็เอามาผูกนะครับก็ง่ายแค่นี้เองนะ มันเป็นวิธีการเขาเรียกว่าอะไรบังคับไม้เนาะถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับ เขาก็จะเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาก็จะไปเรื่อยของเขานั่นแหละนะครับไม้เขาค่อนข้างที่จะ ควบคุมตัวเองยากนะครับเขาอยากโผล่ส่วนมากเขาก็จะไปตามแสงใช่ไหม แต่ตอนนี้ก็คือว่าเราอย่าบังคับให้เขาขึ้นเสาเพราะว่าถ้าเขาไต่ขึ้นเสาได้เนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะ ทะลุปุโป่งขึ้นไปข้างบนนะครับแล้ววันข้างหน้าเราก็แค่ ตัดยอดเขาเท่านั้นนะโอเค เรียบร้อยประมาณนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับนอกจากเราบังคับให้เขา ขึ้นสู่เสาธงของเรานะครับนี่เห็นไหมไปที่สวยไหมครับ ถ้าให้ธรรมชาติเขาเลี้ยงกันเองนะครับพี่เพื่อนๆดูสิ ฝั่งเนี้ยนะครับ ด่างทั้งใบเลยนะครับด่างทั้งใบเลยตรงนี้ด่างเยอะแล้วก็เขียวตรงนี้นะครับ ตรงนี้ด่างสเตียตรงนี้ด่างฮาร์ปเห็นไหมครับเนี่ยแล้วก็ไม่ช้ำไม่เสียเออแต่ก็จะมีนะครับมีพวกตอนนี้คือศัตรูพืชตัวหลักตัวฉกรรจ์ของ ของซิงโคเนียมก็จะเป็นหนอนกับเอ่อหอยทากนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยว เราขึ้นสู่ยอดเสานะก็อาจจะ อ่าไม่ได้ให้พี่เพื่อนๆนะครับตามขึ้นไปดูยอดเสาเนาะเดี๋ยวจะให้แม่อ่าแม่บ้านเขาอยู่ข้างล่างถ่ายแล้วก็ตัดตัดลงมาปุ๊บเดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่า ยอดนะครับ ซิงโกเนียม เงินไหลมาด่างเหลือง ที่โคตรสวยเป็นยังไงแต่ยอดสุดเขาอาจจะไม่สวยนะเพราะเขาเขาไม่เขาไม่สามารถคลี่ได้เพราะว่าเขาไปโผล่ในสแลนเลยพี่เพื่อนโผล่เข้าไปในสแลนเลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยๆเอาลงมาแต่ใบอื่นๆรับประกันว่าสวยแน่นอนไปดูกันครับ อ่าเอาละครับก็ เรามาดูกันเลยครับว่าใบเขาสวยขนาดไหนนะครับ อันนี้คือ ใบสามหูนี่นะครับ ต่อด้วยใบนี้เริ่มเริ่มชอกช้ำนะครับเป็นสามหูเหมือนเดิม ใบสามหูมาอีกแล้วนะครับนี่ สามหูครับด่างสวยไหมพี่เพื่อนๆนะครับ มาใบนี้นะครับโอ้โหสงสัยว่าเขาจะหาอาหารได้ไม่อร่อยเลยต้องสร้างใบเขียวขึ้นมาสักหนึ่งใบนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นนี่ใบด่างครับ สวยงามมากๆนะแล้วก็มาใบนี้ ใบนี้เริ่มเริ่มจะห้าหูแล้วนะพี่เพื่อนเนี่ยนะครับ เริ่มจะห้าหูแล้วแล้วก็ใบนี้นะครับ มาใบนี้ อ่ามาครับใบละสองร้อยนะครับใครสนใจก็จัดมานะครับนี่ สวยงามมากนะครับแล้วก็อย่างที่บอกคือถ้ามันขึ้นไป แตะหลังคาแล้วแบบนี้นะครับมันก็จะเสียเพราะว่ามันไม่สามารถ คลี่ใบได้นะครับใบมันก็จะประมาณแบบนี้เลยนะครับ แต่ ที่ตัดมาก็ประมาณสัก น่าจะ เมตรยี่สิบเมตรห้าสิบได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปชำนะครับไปดูวิธีการชำกันเลยว่าเราจะชำแบบไหนให้มัน ไม่ช้ำไม่เสียให้มันดีที่สุดนะครับไปดูกันครับ เราจะชำด้วยวัสดุปลูกเลยก็ได้นะครับแต่ Mister M ไม่นิยมนะครับของ Mister M ก็คือจะต้องเอาไป ชำน้ำชำน้ำนะไปดูเลยครับว่าใหญ่ๆแบบนี้เราจะชำน้ำยังไงนะครับ ก็ใช้วิธีการ จากปกติเราจะชำแบบกระแป๋งเนาะหรือว่าชำแบบ ถังเล็กๆนะแต่ต้นนี้เขาต้นใหญ่มากนะครับเราก็ ชำนี่เลยครับ ชำแบบ เขาเรียกอะไรถังน้ำถังอาบน้ำถังเก็บน้ำแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะครับให้มันได้ ข้อเขาให้มันได้รากเขาและที่สำคัญก็คืออย่าให้ ใบเขาแช่นะครับ พยายามอย่าให้ใบเขาแช่หรือไม่งั้นถ้ามัน เขาเรียกว่าถ้ามันไม่สามารถที่จะจัดการได้ก็เอาใบล่างๆออกได้นะครับก็เหลือไว้ใบบนๆแบบนี้ แช่ไว้แบบนี้นะครับประมาณเท่าไหร่ก็ถ้าในส่วนของ Mister M ก็จะประมาณสักสองสัปดาห์นะครับขึ้นไปจนกว่าใบพวกนี้นะครับ เขาจะมีความเต่งตึงปกติแล้วยอดเดินนะครับแช่น้ำธรรมดายอดก็เดินนะครับแต่อาจจะใบเล็กลงนะหรือว่าจะมีการเขาเรียกว่าอะไรขี้ใบช้าการแตกใบช้าแต่ถามว่าทุกทุกใบที่อยู่ตรงนี้นะครับมีความเด้งดึงแบบนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ต้นไม้พวกนี้เขาค่อนข้างที่จะส่งน้ำ บนท่อลำเลียงอาหารเนี่ยนะครับเยอะมากเมื่อกี้ตอนตัดนะครับไม่ได้ให้พี่ๆเพื่อนดูนะครับตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำก็จะหยดเลยทันทีนะครับ คือ เอาง่ายๆเลยตอนนี้คือ อ่าลำต้นเขาเนี่ยประมาณหัวแม่มือนะครับแต่จริงๆแล้วลำต้นจริงๆนะครับที่เขาอยู่ด้านล่างเนี่ยมันแค่ประมาณครึ่งหนึ่งของนิ้วก้อยนะครับเดี๋ยวไปดูลำต้นที่อยู่ด้านล่างกันนะ ตอนนี้ลำต้นนะครับที่อยู่ด้านล่างที่คนเห็นก็จะนี่แบบนี้นะครับเห็นไหม เนี่ยประมาณนิ้วก้อยยังใหญ่กว่าเลยเห็นไหมครับเนี่ยลำต้นเขาแต่ถามว่าทำไมเขาถึงเจริญเติบโตใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไม่ใช่ว่าลำต้นแค่นี้แล้วเขาจะเลี้ยง ขึ้นไปลำต้นใหญ่ๆเท่าหัวแม่มือได้ไม่ใช่นะครับเพราะว่า เขามีรากอากาศแล้วรากอากาศเขาไปเกาะที่เสานะครับ รากไหนที่สามารถเกาะได้แล้วนะครับรากนั้นก็จะสามารถหาอาหารได้ไม่ใช่ว่าไปเกาะเสาแล้วไม่หาอาหารไม่ได้มันก็เลยจะช่วยกันในการหาอาหารนะไปเดี๋ยวเราไปตัดอีกยอดหนึ่งนะครับว่าตอนแรกว่าจะทำอีกคลิปหนึ่งนะ ก็ไม่เอาดีกว่าเพราะว่ามันรายละเอียดมันไม่มีอะไรมากนะครับแค่ตัดเฉยๆเนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตัด ภูฉลุอินโด นะครับ อ่ะโอเคครับตอนนี้ เอาวัตถุประสงค์หลักเกินเลยนี่ครับ ฉลุอินโดยักษ์นะครับ จริงๆเขาด่างนะครับแต่ไม่รู้ว่า ลายด่างเขาหายไปไหนนะครับแต่ใบเขาคืออย่างใหญ่อลังการมากนะครับคือไม้ยอดเห็นไหม เขาไปทิ่มนะครับบนหลังคาแล้วก็ไม่สวยละเสียละ ยังไงก็ต้องได้ตัดนะครับแต่ดูครับใบเขาสวยๆทั้งนั้นเลยนะ ดาไอเขาเรียกว่าอะไรนะ รูมันนะครับรู สวยงามมากนะครับสวยงามมากนี่คือภูฉลุอินโดที่ น่าจะเต็มฟอร์มนะครับแต่อาจจะใหญ่ได้กว่านี้อีกนะครับ แล้วก็ แถมมานะครับ เพราะว่าเขากำลังจะแตะหลังคาพอดีนั่นก็คือ เงินไหลมาด่างขาวนะแต่ใบใหญ่ใบไม่ใหญ่เท่าไหลเหลืองนะครับเพราะว่า เขาโตเร็วเกินไปนะครับตรงนี้น่าจะเป็นช่องแสงที่ เยอะนะครับเขาโตเร็วเกินไปแล้วก็ทำให้ใบเขาเล็กแต่ เขาก็ขึ้น สามหูห้าหูแล้วนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม ห้าหูแล้วนะครับแต่ใบไม่ใหญ่เท่า ไหลเหลืองนะครับเอาละครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมวันนี้พาทุกคนมา ทำความรู้จักครับซิงโกเนียมนะครับเงินไหลมาด่างเหลืองตั้งแต่ ใบไซส์เล็กๆนะครับพี่น่าพี่เพื่อนน่าจะมีเนาะแล้วก็เขาก็จะขยายขึ้นไปเป็นใบอ้วน เป็นสามหูเป็นห้าหูแล้วผมเคยเห็นที่เป็นซิงโกเนียมเขียวนะครับมันจะมีเจ็ดหูถึงเก้าหูเลยนะครับแสดงว่าเขา อ่าขยับไซส์ใบเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันจะสวยงามมากแต่ตอนนี้คือมันติดหลังคาไปแล้วมันไม่สามารถที่จะ ปล่อยให้เขาไปนะครับถึงแม้ว่าปล่อยไปเขาก็เสียอยู่ดีนะครับเนี่ยไหลขาวก็เสียนะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม ยอดเขาก็มาอีกนะครับเพราะว่าเขาไปทิ่มหลังคาแล้วครับแล้วก็ยอดใหม่เห็นไหม ยอดใหม่ขึ้นมาแล้วยอดล่าสุดยังไม่กลางเลยนะครับแสดงว่าเขาไปอั้นอยู่บนหลังคา มันก็จะเกิดปัญหาแต่ดูความด่างความลายเขา สวยงามสวยงามบอกได้เลยว่าใครชอบนะครับ ซิงโคเนียมแล้วยังไม่สามารถเห็นเห็น ลักษณะความด่างความสวยหรือลายหรือ อความโตแบบนี้นะครับอดทนเลี้ยงนะครับสอง ต้นที่ Mister M เอาขึ้นเสาเนี่ย ก็อายุประมาณเท่าโรงเรือนก็คือหนึ่งปีเต็มละตอนนี้นะครับหนึ่งปีเต็มที่เราทำโรงเรือนนะครับปีที่แล้วฝนไม่ตกเท่านี้ นะครับไม่มีปัญหาเรื่องไม้ช้ำไม้นี่เลยแต่ปีนี้ฝนตกเยอะมากนะครับ ตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องไม้ช้ำนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องของ ไม้กินน้ำมากเกินไปนะครับแล้วฝนหยุดไปสามวันตอนนี้ไม้เริ่ม เริ่มเหี่ยวเออก็เป็นปัญหาทางทางธรรมชาติเหมือนกันฉะนั้นก็ เวลาเหมือนเราอ่ะเรากินน้ำปกติเข้าไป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 ไปอยู่ดีๆไม่ได้กินน้ำปุ๊บมันก็แห้งเหี่ยวเป็นเรื่องปกตินะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะครับในในทุกๆทุกๆช่องทางนะก็เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสำหรับ เอ่อ พี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับที่เป็น เอฟ ซี ที่เป็นพูดมาพูดคุยกันในช่องของเรานะครับคอมเมนต์มาพี่พี่ๆครับคอมเมนต์มาถ้าคลิปไหนมีคอมเมนต์เยอะๆคลิปนั้นจะปังปุริเย่นะครับรบกวนทุกๆคนด้วยนะครับเจอกันใน อี พี ต่อไปครับ